ปาดโธ่ ชะโดตัวใหญ่ขนาด ครับ พี่น้องนักตกปลาหลายคนก็อาจจะติดคำถามนี้ที่ว่าพรุ่งนี้ไปตกปลาที่ไหนดีนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน เมื่อคืนผมก็คิดทั้งคืนเลยว่า เออ พรุ่งนี้เช้าจะไปตกปลาที่ไหนดี แล้วก็พอดีมีน้าท่านหนึ่งทักมาถามว่า ไอ้อ่างเก็บน้ำห้วยฮ่องไคร้เป็นจะใดพ่อง เอาละ มันก็เป็นที่มาของคลิปนี้ครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์พร้อมกันนะครับ ว่าอ่างห้วยฮ่องไคร้ ณ เวลานี้ปลายังกินอยู่ไหม หรือว่าบรรยากาศเป็นใด ระดับน้ำเป็นใด เดี๋ยวเราจะไปรู้กันในคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีพี่น้องและมิตรสหายสายธรรมชาติทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำห้วยฮ่องไคร้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม และสำหรับช่วงนี้ระดับน้ำที่ห้วยฮ่องไคร้ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม เดี๋ยวจะให้ไปดูนะครับ นี่นะครับ มาจนถึงหลักน้ำสุดท้ายแล้วนะครับผม แล้วก็มีอะไรนะ จอกแหนลอยอยู่นะครับ ข้างนอก ก็ถือว่าโอเคครับ บรรยากาศน่าตกปลานะครับผม ตามลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผม หลังจากเงียบไปนานเลยครับ อ่างเก็บน้ำห้วยฮ่องไคร้แห่งนี้ เป็นหมายตกปลาฟรีที่บรรยากาศดีอ่างหนึ่งเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็สายแล้วครับ 8 โมงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวผมขอตัวจัดอุปกรณ์อะไรให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะตกวิธีไหน หรือว่าตกระยะไหนนะครับผม ไปจัดอุปกรณ์กันก่อนครับ ครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีพี่น้องนักตกปลาประมาณ 4-5 ท่านนะครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยฮ่องไคร้แห่งนี้นะครับผม ก็มีหมายฮอตนะครับ ปลายูคานะครับ นู่นนะครับผม แล้วก็นั่งตรงสันอ่างตกชิงหลิวนะครับผม ก่อนจะออกบ้านก็เหมือนจะลืมอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับ สรุปลืมจริงๆนะครับ ลืมถาดผสมอาหารนะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ นี่เราจะผสมอาหารในนี้ ถังน้ำแข็งนะครับผม มันจะมีฝาปิดตวยกันลม เน็ต นี่ เด็ดเลย ถาดผสมอาหารในวันนี้ โอ้ เน็ตขนาด เหมือนเดิมนะครับ เหยื่อตกปลาเชฟแอนด์ฟิชนะครับ สูตรหอมนวลนะครับ อย่ามาคึ คึดีขนาด ผสมแบบฝุ่นๆไปก่อน โอเค มีฝาปิดกันอากาศด้วย ระยะในวันนี้จะเล่นเป็น 27 นะครับผม โธ่ ใส่เซฟก่อน อันตราย อ่างแห่งนี้ เริ่มมีอาการเบาๆ ปลาอะไรแวะ
ได้ห้าเองน้องอยู่นะ ที่เราเขาวันนั้นตั้งเกี่ยวกับ แต่ว่าคือว่ามันก็เลยว่าสิ่งเส้นของมันแล้วมันที่ตักมันตาย เข้านะมันปุ๊บป่าน้อยมันเรียนมันเงียบว่ามัน
ครับ
แต่ว่าเวลาผมลนว่างมันไปไกล แต่ว่าลนกล้องปื้อขึ้นมาไปเรื่อย ดูมาในเครียดมันยังคิดคออยู่อะ
ครับ นี่มันออกมันก็ออกไปนะ <laughs> ติดโค ครับผม ถ้ามันถ้าจะยอมแล้วครับ สวิงตักเลยเนาะ
ถ้ามันยอมได้เนาะ
ครับ เจ็บ มีที่สกตัวป่วน มาแล้วครับผมปลายี่สกอ่างห้วยฮ่องไคร้นะครับผมไซส์ประมาณ 2 โลนะครับผมตัวแรกก็ได้ทิ้งเซฟแล้วครับเดี๋ยวตามลุ้นกันต่อไปนะครับผม ยอครับพี่น้องไอตัวแรกเอาเสนื่อยเลยนะครับ เปียกหมดเลย ไซส์2 โลบะได้ แต่แรงดึงเยอะเหมือนกันนะครับผม สายหน้า 6 ปอนด์นะครับ ไม่ค่อยกล้ารั้งเท่าไหร่ โอเคครับ ตกปลากันต่อ เพิ่ง 10 โมงครึ่งนะครับ ไปลุยกันต่อครับผม
มีได้พ้องเหรอ
ปาดโธ่ ชะโดตัวใหญ่ขนาด ครับผม สำหรับทริปนี้ก็ขอจบรีวิวหมายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าจะบ่าย 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปทำธุระ มีธุระเข้านิดหน่อยนะ สำหรับปลาอ่างเก็บน้ำห้วยฮ่องไคร้นี่ก็กินเรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นปลาเล็กนะครับ เข้ามาเล่น แล้วก็มีปลานิลเข้ามาตอมนะครับ เมื่อกี้ก็เกี่ยวใส่เกล็ดปลานิลนะครับ น่าจะมีสายอยู่แต่ไม่ได้ตัว ได้แค่ปลายี่สกตัวเดียวนะครับวันนี้ สำหรับวันนี้ต้องรีบไปทำธุระก่อน เพิ่งตกปลาได้ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ แต่ก็ดันมีธุระเข้ามาเสียก่อน โอ้ น่าเสียดาย และสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยฮ่องไคร้แห่งนี้เป็นหมายตกปลาธรรมชาติแห่งหนึ่งที่บรรยากาศดีมากเลยครับ มีปลาเล็กใหญ่ให้ลุ้นตลอด และที่สำคัญอ่างแห่งนี้ไม่เก็บค่าบริการใดๆนะครับ แต่พวกเราพี่น้องนักตกปลาก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดของสถานที่นี้ไว้ด้วยนะครับ เราจะได้มีหมายตกปลาดีๆ ตกกันไปนานๆ และปลายี่สกตัวนี้ผมก็จะเอาไปลาบกินนะครับผม <laughs> พี่น้องที่ชอบตกปลาแนวธรรมชาติแบบนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปที่ไหนและเจอปลาอะไร เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลากันไปแบบด่วนๆนะครับ ขออภัยด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ